มาขอสัมภาษณ์หน่อยไหนยังไหนไหนบอกมาสิเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้อยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ
เป็นนนท์เลิฟ
นนเลิฟเหรอครับเพราะอะไรอ่ะ
ก็หนูร้องเพลงพี่นนท์
ก็หนูร้องเพลงพี่นนท์หนูชอบพี่นนท์เหรอครับ
ใช่
ชอบพี่นนท์ตรงไหน
ชอบพี่นนท์ร้องเพลงแล้วก็เอชื่อ
โอ้ชอบพี่นนท์ร้องเพลงแล้วก็ชื่องั้นงั้นขอฟังเพลงพี่นนท์สักท่อนหนึ่งสิว่าร้องเพลงอะไรพี่นนท์ได้บ้าง
โอเคก็ได้ แน่ใจใช่ไหมพร้อมจะฟังจะฟังคำตอบนะ ฉันเธอรู้ที่เราบีเบ ทุกวัน
ไม่รอด
ที่ระหว่างเรา
<laughs>
วันนี้เราต่อไป เรารับหรือไม่ เราเลยตอนที่ฉันจะบอก อู้
โอ้โหเยี่ยม ใช่ไหมดียังดีหรือยัง
เขา ดีแล้วดีแล้ว
คิดว่าตัวเองจะเป็นแฟนคลับพี่นนท์ได้ไหม
ก็ได้นะ
ก็ได้เหรอ จริงป่ะ แล้วมีอะไรมีอะไรที่แบบ
เด็ก
จะไปสู้กับพี่นนท์ได้บ้าง ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะหกขวบใช่ไหมหกขวบ
ฮะ ใช่
หกขวบพี่นนท์ร้องเพลงได้แล้วนะ พี่นนท์ร้องเพลงหาเงินได้แล้วนะแล้วหนูร้องได้หรือยังอะ
ก็
ก็อะไร
ก็ได้แล้ว
ก็ได้แล้ว ได้ร้อง
ได้
หรือร้องได้
ใช่ร้องได้แล้ว
ร้องได้แล้วโอเคพร้อมที่จะเข้าประกวดหรือยัง
พร้อมแล้วแต่ว่าหนูขอถามสักแป๊บหนึ่งแล้วพี่นนท์กี่ขวบอ่ะ
พี่นนท์ตอนนี้เหรอพี่นนท์อายุยี่สิบห้าขวบแล้ว
พี่นนท์ยี่สิบห้าขวบแล้วหนูหกขวบ
ใช่หนูหกขวบไง
พวกหนูยังเป็นเด็กอยู่
หนูยังเป็นเด็กอยู่จริงป่ะ
จริงเด็กเด็กเด็กแต่ว่าแค่สูง
อ๋อเด็กแต่สูงไหนไหนไหนโชว์หุ่นสิสูงแค่ไหนยืนขึ้นสิสูงแค่ไหนจริงเปล่านี่คือสูงแล้วเหรอเนี่ย ไม่แน่ใจนะ
ไม่ใช่สูง
พี่นนท์สูงมากเลยนะ พี่นนท์สูงปี๊ดเลยนะ
ไม่ใช่หนูสูงนิดนึง
อ๋อหนูสูงแค่นิดนึงแล้วยังไงหนูหล่อไหม
รอ
อ๋อหนูคิดว่าหนูหล่ออยู่ใช่ไหม
ใช่มีเสื้อลาลาด้วย
โอ้โห โอเคอ่ะอ่ะพอแล้วโบกมือบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาเปิดทักทายพี่นนท์หน่อยพี่นนท์ครับ
พี่นนท์คร
รักัพี่นนท์นะครับ
บ รักรักพี่นนท์นะครับ
โอเคครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่นนท์
ับ